ต้นแบบแห่งภูมิปัญญาและพลังแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน สู่การสร้างอนาคตที่มั่นคงของการเกษตรไทย นายสวงคุ้มวิเชียร เกษตรกรผู้เปี่ยมด้วยประสบการณ์ในภาคการเกษตร ยาวนานกว่า สี่สิบหก ปี จากจังหวัดนครปฐม นายสวงจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยครอบครัวประกอบอาชีพปลูกกล้วยไม้ ตัดดอกจำหน่าย ต่อมานายสวงมีแนวคิดที่จะต้องการเพิ่มมูลค่าของกล้วยไม้ โดยการจำหน่ายเป็นต้นพันธุ์ จึงเริ่มศึกษาการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ จากศาสตราจารย์ระพีสาคลิก และลงมือปฏิบัติลองผิดลองถูกด้วยตนเอง จนสามารถพัฒนาสายพันธุ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด รวมถึงสามารถลดต้นทุนในการผลิต ด้วยความเชี่ยวชาญและความมุ่งมั่นในการเพาะพันธุ์กล้วยไม้ นายสวงได้พัฒนาฟาร์มกล้วยไม้ขนาดใหญ่กว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ ให้เป็นต้นแบบของการเกษตรที่ทันสมัยและยั่งยืน ความรู้และทักษะที่สั่งสมมาหลายทศวรรษได้สร้างสรรค์นวัตกรรมในด้านการเพาะพันธุ์กล้วยไม้ที่โดดเด่น ส่งผลให้ฟาร์มกล้วยไม้ของเขากลายเป็นแหล่งผลิตพันธุ์กล้วยไม้คุณภาพสูง เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับสากล
จริงๆแล้วที่เราทำมาเนี่ย เรานับหนึ่งใหม่หมดเลยแต่เราเนี่ยลองผิดลองถูกถามผู้รู้แล้วเราก็เลยมาทำดู
นายสวงคุ้มวิเชียรได้สะท้อนถึงความเป็นเกษตรกรผู้ใฝ่รู้ ไม่หยุดนิ่ง จากเกษตรกรที่ไม่มีความรู้เลย จนเป็นผู้นำทางภูมิปัญญาในด้านการเกษตรไทย ในด้านการเพาะพันธุ์กล้วยไม้ โดยเฉพาะการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ในกล้วยไม้สกุลหวาย ที่ได้รับพระราชทานนามอันเป็นมงคลถึงห้าสายพันธุ์ ได้แก่ ม่วงราชกุมารี รักตะสิริน คดนภา ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชมพูนครินทร์ ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โสมสวลี ได้รับพระราชทานชื่อจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นอกจากนี้ยังพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ อาทิ เดนโดเบียมโพโพเรต เดนโดรเบียมวีซ่าพีช ให้เกษตรกรนำไปเพาะเลี้ยง สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและคนในชุมชน นายสวงคุ้มวิเชียรเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ในวงการกล้วยไม้ไทย ด้วยการเป็นบุคคลแรกที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์กล้วยไม้สกุลหวาย สายพันธุ์สองสีในต้นเดียวกัน ความสำเร็จนี้ไม่เพียงสร้างความก้าวหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญ แต่ยังเพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยไม้ไทยในตลาดโลก ด้วยการทดลองเพาะพันธุ์เนื้อเยื่อในห้องแลบของนายสวง ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้ใหม่มากกว่า สี่พัน สายพันธุ์ ซึ่งล้วนได้รับการตอบรับอย่างดีจากทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ ความมุ่งมั่นในการพัฒนาสายพันธุ์ที่หลากหลายและตรงตามความต้องการของตลาด ได้ตอกย้ำให้กล้วยไม้ไทยเป็นที่รู้จักในฐานะสินค้าคุณภาพระดับโลก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายสวงได้ร่วมมือกับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในการวิจัยและพัฒนากระบวนการขยายพันธุ์กล้วยไม้และการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือนี้ช่วยเสริมสร้างความยั่งยืนและขยายขีดความสามารถของวงการกล้วยไม้ไทยในด้านนวัตกรรมและความทันสมัย ผลงานของนายสวงคุ้มวิเชียรไม่เพียงยกระดับมาตรฐานกล้วยไม้ไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ทั่วประเทศ อีกทั้งยังสะท้อนศักยภาพของประเทศไทยในฐานะผู้นำด้านการเกษตรและพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้อย่างแท้จริง
แต่ก่อนเดิมอ่ะเราทำตัดดอกขาย แล้วก็มาตอนหลังเนี่ย มันก็การแข่งขันหรืออะไรเนี่ยเราก็เลยทำห้องแลบคนที่เขามาสอนให้เนี่ยเขามาจับมือเราสอนเราทำก็ทำมาก็มีอุปสรรคแบบว่าทำไปทำไปก็เหมือนกับไม่มีของไม่มีของออกมาเราก็คิดเลิกจนมีเพื่อนมาบอกว่าเออให้ที่ปรึกษาที่อะไรเนี่ยเข้ามาดูก็มารื้อระบบให้ใหม่หมดเลย ก็เริ่มได้ของได้อะไรออกมา ได้เป็นต้นเป็นอะไรออกมาก็ เริ่มจะ เอ่อฮึดสู้ขึ้นมาใหม่
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นายสวงคุ้มวิเชียรได้ก่อตั้ง แอร์ออคิด ให้เป็นสถานที่ศึกษาดูงาน มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การพัฒนาสายพันธุ์ให้แก่เกษตรกร และบุคคลที่สนใจในทุกๆวันพุธ มีคณะต่างๆมาศึกษาดูงาน และเป็นที่ฝึกงานให้แก่นิสิตนักศึกษา รวมถึงเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิต การรวบรวมและส่งออกกล้วยไม้สู่ตลาดต่างประเทศ ด้วยหลักการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม นายสวงได้สร้างเครือข่ายเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกล้วยไม้ในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง ประกอบด้วยจังหวัดนครปฐม กรุงเทพ นนทบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร และชลบุรี และพัฒนาความร่วมมือในเครือข่ายจนกลายเป็นผู้ส่งออกกล้วยไม้รายใหญ่ระดับประเทศ มีปริมาณการส่งออกต้นพันธุ์กล้วยไม้รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี โดยแบ่งเป็นรายได้ของเกษตรกรในเครือข่ายรวมกว่า เก้าร้อย ล้านบาทต่อปี และยังคงมีอัตราการเติบโตของการส่งออกเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี สร้างรายได้มหาศาลให้กับเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงเพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยไม้ไทย และส่งเสริมอุตสาหกรรมกล้วยไม้แปรรูป โดยใช้วัตถุดิบคุณภาพในประเทศ
เราจะคุยกันว่าเอาของของเราไปก่อนก็ได้เงินยัง ยังไม่ต้องจ่ายก็ได้เหมือนกับลงทุนให้เขาก่อนนะเพื่อสร้างอาชีพให้เขาเวลาคุณเอาไปเนี่ยคุณไปเลี้ยงออกดอกเนี่ยคุณจะขายตรงเองก็ได้หรือคุณไม่มีตลาดคุณก็เอามาลงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ได้
นายสวงคุ้มวิเชียรยังคงมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มมูลค่าและศักยภาพของกล้วยไม้ไทย โดยคิดค้นและทดลองวิธีการใหม่ๆเพื่อรองรับความต้องการของตลาดและแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรดังนี้ หนึ่ง กระถางแก้วดูดน้ำที่ช่วยให้การดูแลกล้วยไม้สะดวกและประหยัดเวลายิ่งขึ้น สอง การดูดสีของกล้วยไม้ทำให้กล้วยไม้มีเอกลักษณ์และเป็นที่ต้องการของตลาด สาม การใช้สาร ซี พี พี ยู ทดลองฉีดพ่นสาร ซี พี พี ยู ที่ใช้ในทุเรียน เพิ่มความแข็งแรงของดอกและลดความเสียหาย สี่ การพัฒนาแพคเกจจิ้งช่วยลดการสูญเสียในกระบวนการขนส่ง และเพิ่มปริมาณการส่งออก ห้า สารสกัดจากผงกล้วยไม้ Orchid Dendrobium Extract นำมาใช้ประโยชน์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและในผลิตภัณฑ์อาหาร หก การนำวัสดุแผ่นโพลีคาร์บอเนตมาประยุกต์ใช้ทำผนังกั้นห้องเย็นเพื่อรักษาความเย็นแต่ให้แสงเข้ารอบด้านช่วยประหยัดพลังงานและทำให้กล้วยไม้โตเร็ว เจ็ด คิดค้นเครื่องล้างขวดให้สามารถล้างได้ทีละหลายขวด ทำให้ประหยัดพลังงานและแรงงาน นายสวงยังเป็นแกนนำในการรวมตัวกันของกลุ่มกล้วยไม้ เช่น สหกรณ์กล้วยไม้ไทยจำกัด สมาคมกล้วยไม้ไทย ในการร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ จัดงานแสดงกล้วยไม้ระดับโลกและระดับประเทศ รวมทั้งงานสำคัญต่างๆของประเทศ เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กล้วยไม้ไทย นอกจากนี้ผลงานของนายสวง กล้วยไม้หวายสมสวลี ยังได้ถูกนำไปเพาะเลี้ยงในสวนพฤกษศาสตร์หลวงเมืองคิว ที่เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้จากทั่วทุกมุมโลก ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษอีกด้วย
ผมอยากเห็นเกษตรกรไทยมีความ มั่นคงเข้มแข็งและยั่งยืน
นอกจากนี้นายสวงยังได้รับรางวัลมากมาย อาทิรางวัลนักปรับปรุงพันธุ์พืชดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสมาคมปรับปรุงพันธุ์พืชและขยายพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมวิชาการเกษตร และรางวัลเหรียญทองแดงในการประกวดกล้วยไม้โลก สกุลหวาย ในงานการประชุมกล้วยไม้โลก World Orchid Conference ครั้งที่ สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ เมืองไมอามี รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้นแบบแห่งภูมิปัญญาและพลังแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน สู่การสร้างอนาคตที่มั่นคงของการเกษตรไทย